เวลาที่ไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมในหลักสูตร coaching สำหรับบางองค์กรเนี่ยก็จะทำหลักสูตรที่ชื่อว่า Leader as a Coach หรือสำหรับบางองค์กรก็ทำหลักสูตรที่ชื่อว่า Performance Coaching นะครับ ในหลักสูตรพวกนี้ ผมจะชอบหยิบโมเดลอันหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังก็จะคุ้น คือโมเดลที่ชื่อว่า TAPS T A P S Model นะครับ โมเดลนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างของการโค้ชกับวิธีการพัฒนาบุคลากร วิธีการอื่นอีกสามแบบที่ผมเชื่อว่า ท่านจะเคยได้ยินมา TAPS Model เนี่ย เป็นแนวคิดเรียกว่าเป็นข้อเสนอ ของดรเดวิดร็อกนะครับ ที่ อยู่สถาบันซึ่งชื่อว่า New Low Leadership แล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Quiet Leadership หรือว่าผู้นำในความเงียบ ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านผู้อ่านโดยเฉพาะ เอช อาร์ ที่ได้เรียนรู้ในเรื่อง coaching เนี่ยก็จะคุ้นกับหนังสือเล่มนี้ดีนะครับเพราะถือว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ คนที่จะเรียนรู้เรื่องการโค้ชนะครับเป็นทักษะที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะ จำเป็นจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจมันเลยทีเดียวแหละนะครับ อี พี นี้ก็จะคุยถึงเรื่องของ TAPS Model TAPS Model มันบอกแบบนี้ครับบอกว่า เมื่อเทียบการโค้ช กับวิธีการพัฒนาอย่างอื่นซึ่งประกอบด้วย Counseling ประกอบด้วย Consulting ประกอบด้วย Mentoring เนี่ยนะครับ ก็จะมีแนวทางในการเทียบ ทำความเข้าใจให้เห็นความแตกต่างอยากให้ท่านลองจินตนาการดู เป็น Matrix ตารางสี่ช่องนะครับ จะมีช่องมุมบนซ้าย มุมล่างซ้ายมุมบนขวามุมล่างขวานะครับ ใน TAPS Model เนี่ย ก็จะเอาเกณฑ์สองส่วนมาเทียบกันคือซีกหนึ่งก็จะเป็นเรื่องถาม อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นเรื่องบอก ซีกหนึ่งเป็นเรื่องทางออก อีกซีกหนึ่งเป็นเรื่องของปัญหาแล้วก็มาจับคู่กัน ท่านผู้ฟังที่อยากรู้ว่า TAPS Model หน้าตาเป็นแบบไหนลองเสิร์ชคำว่า TAPS Model นะครับลงใน Search Engine เช่น Google เนี่ยท่านก็จะเห็นภาพมันออกมาคราวนี้ก็อยากจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ถ้าเป็น วิธีการพัฒนาลูกน้อง โดยการตั้งคำถาม ให้ลูกน้องหาทางออกด้วยตัวเอง เราจะเรียกวิธีการแบบนี้ว่าการโค้ชแต่ถ้าเป็นวิธีการบอก ทางออกให้กับน้องๆให้เขารู้ว่าสถานการณ์นั้นในเรื่องราวนั้นทางออกหรือวิธีการจัดการวิธีการรับมือกับเรื่องนั้นมันได้แก่อะไรแต่ใช้วิธีการบอกนะเราเรียกว่า mentoring ทั้งนี้อาจจะรวมถึงเรื่องการสอนเรื่องการแนะนำก็ได้แต่ในบทบาทของพี่เลี้ยงโดยทั่วไปก็เป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าในขณะที่การถามเพื่อให้น้องๆหาทางออกด้วยตัวเองเนี่ยคือเรื่องการโค้ชตรงๆเลยงั้นแปลว่าอะไรงั้นแปลว่าเมื่อพูดถึงเรื่องการโค้ชวิธีการที่เราใช้คือการตั้งคำถามเพื่อให้ผู้ที่รับการโค้ชเนี่ยหาทางออกเนี่ยจัดการกับปัญหาใดๆจัดการกับสถานการณ์ใดๆด้วยตัวเขาเองโอเคไหมครับในขณะที่ถ้าบอกแล้วให้เขาจัดการหาทางออกต่อไปมันเป็นเรื่องของ mentoring นะครับคราวนี้มาจับคู่เรื่องการถามกับอีกซีกหนึ่งคือเรื่องของปัญหานะครับเราจะเรียกวิธีการพัฒนาน้องแบบนี้ว่า counseling ในขณะที่จับอีกคู่หนึ่งถ้าเราเอาเรื่องบอกไปจับคู่กับปัญหาเราจะเรียกวิธีการนี้ว่า consulting หรือการเป็นที่ปรึกษานะครับขยายความสักหน่อยนึง counseling เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราชวนคิดชวนคุยเหมือนกับผู้ให้คำปรึกษานะครับชวนคิดแล้วก็คุยโดยการตั้งคำถามถึงปัญหาที่เขาเจอถึงปัญหาที่เขาประสบอยู่โอเคไหมครับส่วนการหาทางออกกับปัญหาเรื่องนั้นๆนะครับเราอาจจะใช้วิธีการโค้ชประกอบไปด้วยก็ได้โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยก็จะอาศัยทักษะเรื่องการโค้ชกับ counseling เนี่ยนะครับประกอบกันแต่มันเป็นเรื่องคนละแบบนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งส่วนถ้าเป็น consulting มันเหมือนคนเป็นที่ปรึกษานะครับคือถ้าท่านเจอปัญหาเรื่องหนึ่งใดน้องๆเจอปัญหาเรื่องหนึ่งใดเราบอกวิธีการจัดการกับปัญหานั้นๆเลยนะครับบอกวิธีการเลยไม่ได้บอกว่า solution มันมีเรื่องอะไรบ้างนะแต่บอกว่าจะจัดการกับปัญหาเรื่องนั้นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ว่ามาเลยนะครับในมุมของที่ปรึกษาก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่แน่นอนครับคนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้ผู้ที่รับคำปรึกษาเนี่ยนะครับเขางอกงามขึ้นหน่อยนะครับเราก็จะใช้วิธีการ mentoring ประกอบด้วยคือบอกทางออกให้ว่าทางออกนี้จะจัดการกับปัญหาแบบนี้นะครับช่วยบอกช่วยไกด์ให้ประกอบกันไปแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของ TAPS Model คุยแบบเร็วๆนะครับ อย่างไรก็ตามการบอก solution หรือทางออกกับการจัดการกับสถานการณ์เรื่องใดๆก็แล้วแต่ปัญหาเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นอกเหนือจาก mentoring แล้วก็มีเรื่อง training ก็จะมีเรื่อง teaching นะครับ แล้วก็เรื่อง advising หรือการให้คำแนะนำประกอบด้วยนะครับ ท่านก็จะเห็นภาพแล้วนะครับว่า coaching เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาลูกน้องอันหนึ่งนะ counseling ก็จะเป็นเครื่องมือของการพัฒนาลูกน้องอีกอันหนึ่ง แต่สาระหลักก็คือการตั้งคำถามกับทางออก คราวนี้ท่านก็จะเห็นภาพเลยว่า counseling มันคือการตั้งคำถามถึงเรื่องปัญหานั้นๆที่น้องๆเจอ น้องก็จะคิดวิธีการจัดการกับสถานการณ์ปัญหานั้นๆด้วยตัวเขาเอง เราชวนพูดชวนคุย แตกต่างจากเรื่อง training เรื่อง teaching เรื่อง mentoring advising จะเป็นเรื่องของการบอกแล้วครับ บอกทางออกกับเรื่องนั้นๆ หรืออาจจะเป็นแนะนำทางออกในเรื่องนั้นๆออกมา ในขณะที่ถ้าบอกหรือแนะนำการจัดการกับปัญหานั้นเลยก็จะเป็นเรื่อง consulting สังเกตไหมครับ คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยก็จำเป็นจะต้องรู้วิธีการพัฒนาลูกน้องที่หลากหลาย มันไม่ได้มีแต่เรื่องของการ consulting มันไม่ได้มีแต่เรื่องของ training มันไม่ได้มีแต่เรื่องของ mentoring เท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่อง counseling และที่สำคัญคือ coaching เวลาที่ใช้ TAPS Model ก็จะอธิบาย coaching ที่แตกต่างจากวิธีการพัฒนาลูกน้องอย่างอื่น ได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ